ค่ะสวัสดีค่ะ น้องๆทุกคนวันนี้นะคะพี่เป็นตัวแทนของชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ จะมานำเสนอความรู้เรื่องเอดส์การพนันสื่อลามกและเกมออนไลน์ค่ะ เรื่องแรกที่พี่จะพูดนะคะคือเรื่องเอดส์ค่ะ หรือกลุ่มอาการ ภูมิคุ้มกันเอดส์เป็นโรคของระบบภูมิคุ้มกันของมนุษย์ ซึ่งเกิดจากการติดเชื้อไวรัส เอช ไอ วี ทำให้ผู้ป่วยมีการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันบกพร่อง ขอเชิญพบกับสถานการณ์ตัวอย่าง ที่ทำให้เกิดโรคเอดส์ได้ค่ะ
วันนี้คนไทยติดเชื้อ เอช ไอ วี กว่า ห้าแสนคน และส่วนใหญ่ไม่รู้ตัว ไปบ้านเขาปะ
คิดเรื่องอย่างว่าแงเลยอะทำไงดีเนี่ย
นิ่งแบบเนี้ยโอเคชัวร์
ผ่านใครมาบ้างก็ไม่รู้ จะยอมใช้ถุงยางหรือเปล่า
นี่มันถุงยางนี่นะแต่ครั้งเดียวไม่เป็นไรมั้ง ไปปะ
โอกาสเสี่ยงติดเชื้อ เอช ไอ วี อยู่ที่คุณ คิดหาทางเลือกป้องกันทุกครั้ง
ค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับตัวอย่างการเกิดโรคเอดส์นะคะ น้องๆก็จะเห็นได้ว่าปัจจุบันนะคะมี คนติดเอดส์ประมาณ ห้าแสน คนนะคะ ดังนั้นน้องๆต้องคิดก่อนจะทำอะไรนะคะ พี่ว่าน้องๆก็ไม่ต้องยุ่งเลยดีกว่าค่ะ รอโอกาสและ ความเหมาะสมดีกว่านะคะ มาเรื่องต่อไปเลยดีกว่าค่ะ การพนันนะคะ การพนัน คือการเล่นชนิดหนึ่งเพื่อเอาสินทรัพย์ หรือสิ่งอื่นใดโดยการเสี่ยงโชค โดยการทำนาย หรือคาดเดาผลที่จะเกิดขึ้นในอนาคตค่ะ ขอเชิญพบกับสถานการณ์ที่เป็นผลมาจากการพนันค่ะ
พ่อแงเนี่ยพนันกันไหมวันนี้พ่อได้แต่พ่อเสีย เสีย แต่พี่ว่าได้
พ่อเสีย
จ่ายวะ
นี่เล่นพนันกันเหรอ รู้ไหมว่ามันไม่ดี ไปเอาอย่างมาจากไหน
การพนัน มีแต่เสีย ไม่เล่นก็ไม่เสีย
ค่ะ เห็นแล้วนะคะว่าการพนันเป็นสิ่งไม่ดีนะคะทำให้หมดเนื้อหมดตัวได้น้องๆก็ไม่ต้องยุ่งนะคะ เข้าเรื่องต่อไปเลยดีกว่าค่ะ เป็นเรื่องของสื่อลามกอนาจารนะคะ สื่อลามกอนาจารเป็นสิ่งเป็นสื่อหนึ่งที่แพร่หลาย ตามตามเทคโนโลยีที่พัฒนาไปอย่างรวดเร็วนะคะ ยิ่งโลกเปิดกว้างสำหรับอินเทอร์เน็ตมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งเป็นการเปิดให้ผู้ใช้บริการมีโอกาสใกล้ชิดกับสื่อลามกอนาจารมากยิ่งขึ้นค่ะ ขอเชิญพบกับตัวอย่างสื่อลามกอนาจารได้ค่ะ การดูสื่อลามกอนาจารนะคะ เป็นสิ่งไม่ดีค่ะ ถ้าน้องๆอยู่หน้าจอคอมมากนะคะ ก็จะสายตาเสียได้ค่ะ แล้วก็ต้องตัดแว่นแล้วก็เสียเงินมากนะคะ แล้วก็ ถ้ายิ่งดูมากนะคะ แสงจากหน้าจอคอมก็สามารถทำให้เป็นสิวได้ค่ะ ต่อไปนะคะ เรื่องสุดท้ายแล้วค่ะ เป็นเกมออนไลน์ค่ะ เกมออนไลน์คือวิดีโอเกมที่เล่นบนเครือข่ายคอมพิวเตอร์ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตค่ะ หรือพูดง่ายๆ หรือพูดง่ายๆได้ว่าเป็นเป็นกลุ่มเกมนะคะ สามารถรับจำนวนผู้เล่นได้มากค่ะ เช่นเกมเศรษฐีออนไลน์ หรือเกมเต้นต่างๆค่ะ ขอเชิญพบกับสถานการณ์ตัวอย่างเกี่ยวกับเกมออนไลน์ค่ะ ค่ะจบลงไปแล้วนะคะสำหรับตัวอย่างเกมออนไลน์ค่ะ ที่ก็ มานำเสนอสิ่งไม่ดีไว้นะคะ น้องๆก็อย่าปฏิบัติตามนะคะ ขอให้น้องๆปฏิบัติแต่สิ่งที่ดีนะคะ ถ้าเกิดว่าน้องยังยุ่งกับสิ่งพวกนี้ก็จะย้อนกลับมาทำร้ายตัวน้องเองค่ะขบวนม สี่ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่นะครับ โอ้โหม สี่ นะครับนำทีมโดยครูกนิกานะครับคุณครูจักริดคุณครูวิลาวันนะครับจัดหนักมาเลยครับ
ก็เป็น